โอเค ข้อ ยี่สิบเอ็ด เนาะ เขาบอกว่า อืม ยังไงนะ เขา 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 <laughs> คือตามสูตรเนี่ย ตามสูตรคืออันนี้ใช่ไหม
ดำพูดอ่ะ
อันที่ อันที่วางสี
เขียว
สีชมพูเอาไว้ถูกไหม นี่คือตามสูตร เป็นสีก่อน
ลิ้นจี่เหรอ ลิ้นจี
นี่คือตาม่สูตรใช่ไหม
ลิ้นจี่
ตามสูตรคือ เอ่อ สามเบกกิ้งโซดา ห้าแป้งเนาะ นะครับ
แปด
สาม
ชา
สามเบกกิ้งโซดาเนาะ
ชา ตุลา ตุลา
เอาใหม่เบกกิ้งโซดา ต่อ แป้งเนาะ นะครับ เป็น สามต่อห้า ถูกไหม
จู
แต่ทีเนี้ย <coughs> ซูซี่ดันใส่ผิด ดันใส่ผิดเป็น สี่ ต่อห้า อ่า ไม่ใช่ สี่ต่อห้า สี่ เนาะ อืม
ไม่ใช่ที่ห้า
ทีเนี้ยไปดูสูตร อ้าว ใส่สามนี่นา แต่ว่า
แต่ว่า
จะใส่ให้ตรงตามสูตรต้องใส่แป้งเพิ่มเท่าไหร่
แต่ไทย ไทยแรง
เนาะ ถูกไหมครับ
ไทย
คำถามคือใส่แป้งเพิ่ม เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยว ทำไงวะเนี่ย
อันทำแล้ว อับบาทำไงอ่ะ
เฮ้ย
ผิดด้าน
ทำไมมันไม่ขึ้น อึบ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 
ป๊าป๊าทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
มันขึ้นทั้งอัน
ป๊าป๊า
โอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร <coughs> ขยายเอา นะครับ ใส่แป้งเพิ่มเท่าไหร่ ก็คือต้องเอา เอาห้าเนาะ ตาม ตาม เอ้ย ไม่ใช่ ต้องเอา เอ่อ เอาอะไรครับ ที่คำนวณ ที่คำนวณใหม่เนาะที่คำนวณใหม่
อยากกินข้าว อยากกินข้าว
อ่า อ่า คำสุดท้ายแล้ว อืม เก่งมาก
เออ
คำนวณใหม่เนาะ ที่คำนวณได้ใหม่
ไม่
ที่คำนวณใหม่ ลบกับตามสูตรใช่ปะ เนาะ ได้เนาะ ที่คำนวณใหม่ ลบตามสูตร ที่คำนวณใหม่เราไม่รู้นี่ใช่ปะ เพราะยังไม่ได้คำนวณใช่ไหม แต่ตามสูตรคือห้าใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราต้องมาหาช่องเนี้ย
มามา
เออ
มามา
ที่คำนวณได้ใหม่คืออะไร หลังจากที่ใส่ผิดไปแล้วเนี่ย ก็คือตรงนี้นั่นเอง โอเคไหม อันนี้ก็คืออันนี้เนาะ ดังนั้นเรามาหากันนะครับ ตรงเนี้ยก็ทำเป็น เรโชได้เลยนะครับ ก็คืออะไรครับ สามต่อห้า เท่ากับ
เออเออ
สี่
เขียนห้า
ต่อ x เนาะ นะครับ
R S
ไอ้นี่นิดนึงเนาะ ย้ายข้าง แก้สมการ หรือ กลับเศษส่วนอะไรก็ว่าไปเนาะ อืม
เอาของน้องมา
งั้น x จะเท่ากับ สี่ คูณกับ เอ่อ ห้า ส่วนสาม เนาะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ ส่วนสาม นี้เหลือบไปดูนิดนึง เขาเป็น เอ่อ เป็นจำนวนคละเนาะ งั้นตัวนี้เราก็ต้องทำเป็นจำนวนคละนะ นะครับ ก็เท่ากับ เจ็ด เนาะ ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
<laughs> หก หก สามสิบแปด สองส่วนสาม นี่ไง เราก็จะได้ตรงนี้แหละ ก็คือตรงนี้ มันก็คือตรงนี้นั่นเอง มันก็คือตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะได้คำตอบเนาะ ครับ ก็ใส่เข้าไป ก็คือ หก เศษสองส่วนสาม เนาะ ก็คือ หก เศษสอง ส่วนสาม เท่ากับ หนึ่ง ลบกันเนาะ หก ลบห้า ได้หนึ่ง จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มเนาะ ทีนี้เศษ ตรงนี้ไม่มีเศษก็ถือว่าเป็นลบศูนย์ไปเนาะ สองส่วนสาม ลบศูนย์ก็สองส่วนสาม ตอบข้อไหน B boy แถมข้อยี่สิบสอง พอดีเหลือบเห็นแล้วยังไม่ได้ตอบนะครับ <coughs> เอ่อ subtract นะ ปกติครูจะไม่ทำแบบนี้ <laughs> ทำก็ได้ แต่ว่าก็ อ่ะ ถ้าเกิดจะทำแบบนี้นะ เดี๋ยวครูปรับสูตรให้ดู ไอ้ปรับวิธีทำให้ มันจะได้ง่ายขึ้น <coughs> นี่
เนี่ยของว่า
มันอย่างนี้ครับ
กับของว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาแบบของครูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงไปกับอันนี้ได้ง่าย แม้เดี๋ยวเพิ่งเล่นลูก ครูก็จะทำแบบนี้เนื่องจากเอาสองตัวมาลบกันโดยที่ สี่ เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ บวกเจ็ด เป็นตัวตั้งใช่ไหม สี่ เอ็กซ์ บวกเจ็ด ลบกับ แล้วเขาเขาบอก subtract นะครับ ทีนี้พอ subtract เนี่ย มันต้องใส่วงเล็บนี้
ใช่ไหม
โอเคไหม เพราะมัน เพราะมัน subtract กับตัวนี้ทั้งตัวเลย ไม่ได้ subtract แค่ ลบ เจ็ด เอ็กซ์ อย่างเดียว มัน subtract ทั้งตัว ดังนั้น
เห็นไหม
ทั้งประโยคเนี้ย ทั้งประโยคนี้เลย ดังนั้นมันจะต้องมีวงเล็บเนาะ
สอง
เจ็ด เอ็กซ์ บวกสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสอง เนาะ ทีเนี้ย เครื่องหมายลบตัวนี้จะต้องคูณเข้าไป เอ้ย โทษ ต้องคูณเข้าไปนะครับ
อังคุณ
ต้องกระจายอ่ะ ว่าง่ายๆนะครับ
ยังตาย
งั้นเป็นเท่ากับ สี่เอ็กซ์
ยัง ตาย
บวกเจ็ด บวก เจ็ด
ยังตาย
เอ็กซ์ลบสอง เห็นไหม กระจายนะ
จะตาย
เออกระจาย
จะ ตาย
ก็คือตัวนี้นะ กระจายตัวนี้เนาะ ได้เป็นบวกนะ
แต่ตัวนี้
กระจายมาหาตัวนี้ได้เป็นลบ โอเคไหมครับ อืม ทีนี้หลักการทำ หลักการทำของตัวเลขพวกนี้ก็คือว่า เอา
เป้า
ตัวที่มันตัวท้ายเหมือนกันเนาะ ก็คือคู่นี้
ไปทาง
มาทำกันได้เป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ แล้วก็คู่นี้นะ มาทำกัน เจ็ด เจ็ด เอ่อ ลบสอง ได้ห้า เออ บวกห้าถูกแล้ว โอเคเนาะ อ่ะ ขยายความอีกนิดนึงดีกว่า ถ้าจะเพิ่มสเต็ปให้ชัดเจน ถ้าจะเพิ่มสเต็ปให้ชัดเจนก็คือเอาตัวที่มันอยู่ในเป็น
นั่งดู
ก็เรียกเป็นตระกูลเดียวกันมาวางไว้ด้วยกันก่อน จะได้เห็นภาพชัด อันนี้ตระกูลเดียวกันนะ ตระกูลที่ไม่มี x เนาะ
ดู
อันนี้ตระกูลที่
ดู
เอ่อ ตระกูล ตระกูลที่มี x ตัวเดียวนะครับ
ดู
บวกเจ็ด
ดู
ลบสอง เห็นไหม ก็ได้เป็นคู่นี้นะ ก็ได้เป็น สิบเอ็ดเอ็กซ์
ตับ ตับ
แล้วก็บวกอันนี้ เจ็ด ลบสอง ก็ได้เป็น ห้า
ตัวตัวตัวแขน
โอเคไหมครับ ทีนี้มาสังเกตนิดนึง มาแฮก มาแฮกมันนิดนึง
แขน
นะครับ เวลาที่มีลบ แล้วก็มีเป็นวงเล็บแบบเนี้ย มันก็คืออะไรครับ มันคือกลับเครื่องหมาย เห็นไหม เห็นไหม มันคือการกลับเครื่องหมายทุกตัว กลับเครื่องหมายบวกลบทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ นั่นเอง
จับมัน
โอเคนะ เมื่อมีลบอยู่ข้างหน้า มันจะกลับเครื่องหมายที่อยู่
อืออืออือ
อะไรนะครับ ในวงเล็บทุกตัว หมายถึงเครื่องหมายบวกลบนะ โอเคนะ มาดูอันนี้กัน ถ้าจะทำแบบนี้นะครับ ครูแนะนำว่า สี่ เอ็กซ์ บวก เจ็ด เนาะ
เอา
ทีนี้เรารู้ว่ามันเป็นลบ เนาะ เป็นลบ แล้วมันต้องลบกับตัวนี้ใช่ไหม งั้นเนี่ย ครูก็เลยทำไมครับ มันจะ อ่ะ พูดว่าง่ายๆ มันเป็นลบตัวเนี้ย เจ็ด เอ็กซ์ บวก สอง โทษลบนะ ครูก็เลยจะเอาตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะ มาใส่ตรงนี้ โดยที่กลับเครื่องหมายมันทุกตัว
จะ
นะครับ ก็ได้เป็นอะไรครับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สอง อ่ะ แล้วก็มาบวกกัน แล้วก็เอาสองตัวนี้มาบวกกัน
ใช่ไหม
ครู คือครูขี้เกียจให้มันติดลบสองตัวไง นะครับ
ยังไงกินหนู
อ่า ก็ได้เป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ บวก
เอ๊ะไอ
ห้า นั่นเอง ก็ได้คำตอบเท่ากัน เนาะ มา เราไปกันต่อ
เดี๋ยวกินนม
เออ เดี๋ยว ตัวหนังสือหายไปหมด อ๋อ
กิน
โอเค
เดี๋ยวพักข้าว
อืม ข้อไหน นี่ อ่า เรื่องนี้ข้อห้าเป็นเรื่องของที่เขาเรียกว่า นี่นะ ขยายหน่อย เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า อ่า ความน่าจะเป็นนะครับ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของการ การ counting การ counting ที่จะนำไปสู่เรื่องของความน่าจะติ ความน่าจะเป็นนะ เป็นเรื่องของการนับนะครับ อันนี้ก่อน พื้นฐานก่อนนะ สมมุติว่าเรา เรามี เรามีเสื้อเนาะ
ไหม
เรามีเสื้อ
นั่นกะโอเลี้ยง
อืม
อย่างนะ
หนาๆหน่อยเออ
กะโอเลี้ยงนะ
เออ เสื้อ เรามีเสื้ออยู่สามตัวเนาะ สีม่วง
อืม
สี แดง สีเขียว
อะไร
ม่วงก็มอม้าเนาะ ตัวย่อ แดงก็ดอเด็ก เขียวก็ขอไข่เนาะ มีกางเกง กางเกง
ก็
อยู่สองสีเนาะ สีอะไรดี
สีเหลือง
สีเหลือง อ่า แมทบอกสีเหลือง ใช้ได้ หอหีบนะ
สีอะไร
สีอะไรอีกดี
สีเหลือง
สี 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 สีอะไรที่ตัวย่อไม่ตรงกัน
เหลืองกันนะ
สีเทาไหม
สีเทา
เออ สีเทานะ สีเทา ทอทหาร
ก็หา
คำถามคือเราจะ mix and match นะ ผู้หญิงแต่งตัวเก่งอยู่แล้วนะ ได้กี่แบบเนาะ นะครับ เสื้อเนาะ กับกางเกง นะครับ ก็จะมีอะไรครับ
กางเกง
เอ่อ มีม่วงเนาะ
ม่วง
มีเสื้อสีม่วง แล้วกางเกงสีเหลือง ใช่ไหม
กางเกงสีเหลือง
นะครับ
เอา
มีม่วง
สีม่วง
อ่ะ หมวดเขาสีม่วง ม่วงกับเทา ถูกปะ
กับเทา ตา
เขียนงี้ดีกว่า อ่ะ
เอา
ม่วง ม่วงเหลือง เหลืองมันมันหอยหีบนี่หว่าปึ๊บ
ม่วง เอา ม่วง
ม่วงเหลือง
ม่วง
กับม่วงเทาโอเคไหม
เอาม่วงเอาม่วง เอาม่วง
แดง
สีแดง
เหลือง กับ
เหลือง
แดงเทา
เหลืองเทาอ่ะ
เขียว
เขียว
เหลืองกับ
เขียวอ่ะ
เขียวเทา
เขียวเทา
หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมครับ ได้กี่แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอเค
โอเคไหม ได้
โอเค
ทั้งหมด
ทั้งหมด
หกแบบ หก แบบ ทีนี้ หก แบบนี้นะครับ หก แบบนี้ เราก็จะ
คุยกันหน่อย
มา อ๋อ ไม่ใช่ คืออย่างนี้ครับ ครูจะมาแฮ็กมัน ครู ครูมานับให้เพื่อที่แฮ็กมัน จริงๆแล้วถ้าเราจะคิดง่ายๆนะครับ เราแฮ็กมันนะ อันนี้สาม สามแบบใช่ไหม อันนี้สองแบบใช่ไหมครับ เอาสามกับสองมาคูณกันก็ได้เท่าไหร่ ก็ได้หกแบบเหมือนกัน อันนี้คือวิธีลัดในการที่จะคิดโดยไม่ต้องนับ โอเคไหมครับ
หนึ่งสองสาม
ดังนั้น การ mix mix and match
สี่ แบ ก แบกชึ
การ mix and match นะครับ
ง ชึง
การนับธรรมดามันก็โอเคแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะกว่านี้อะ <laughs> นะครับ มันก็
เอาที่ทาง
มันก็ลำบากครับ ใช่ไหม งั้นการ mix and match โดยการคูณ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เพราะเราต้องการแค่ตัวเลขว่ากี่แบบนะครับ เหมือนข้อนี้ อ่า
อยากกินข้าว อยากกินข้าว
หมดแล้วลูกเลย เดี๋ยวไปเอาไก่ให้กินนะ เดี๋ยวสอนเสร็จก่อนนะครับ
ตอนเด็กอ่ะ
เออ เดี๋ยวนะ ครูยังไม่อ่านโจทย์
ดันโท
เขาบอกว่ากลุ่ม กลุ่มของ เอ่อ สิบหก คนเนาะ เก้า of
เก้าเก้า
whom
เอาเก้า
ก็เก้า คนเป็นผู้ชาย
ลูกชาย
นะครับ
เอาผู้ชายเอาผู้ชายผู้ชาย
อืม How many difference โอ้ย ยากไปเปล่าข้อนี้
ได้
How many different team of all women are possible แปลว่าอะไรวะ เขาไม่ใช่แปลว่าอะไร เขาต้องการอะไร How many different team
ยังยัง
เขาต้องการ ต้องการทีมที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเหรอ ได้กี่แบบ อืม ก็ต้องนับอย่างเดียวนะข้อนี้ เดี๋ยวนะ
อ่ะ
คิดก่อน
อืม
ถ้าเกิดคำนวณ จะหลีกเลี่ยงเดจะหลีกเลี่ยงการนับล่ะ
ไอ้ ขึ้น ขึ้นที่ ขึ้นเออ เออ
ถ้าจะหลีกเลี่ยงการนับล่ะ ผู้หญิงมีกี่คน ผู้หญิง ผู้หญิงมีเจ็ดคน
ไหน
เจ็ดคน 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 ข้อนี้จริงๆมันยากไปสำหรับ จี อี ดี นะครับ มันต้อง คือถ้าให้ชัวร์มันต้องนับอย่างเดียว อืม อ่ะ ไม่ ไม่ ไม่เสียเวลาดีกว่า นะครับ ข้อห้าเนี่ย รูป แพทเทิร์น การ การ แพทเทิร์น โจทย์อย่างข้อห้าเนี่ย ไม่มีทางออกใน จี อี ดี แน่ๆ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดจะออกเนี่ย เขาออกง่ายๆแบบเนี้ย กี่แบบ โดยไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็น เป็นอะไรนะ มีสีเทา อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม <laughs> เป็นสีเทาอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เป็น เป็นหาแพทเทิร์นทั้งหมดรวมๆอย่างง่ายๆแบบนี้นะครับ โดยการใช้การคำนวณเข้ามานะครับ โอเคไหมนะครับ ข้อห้าไม่ต้องใส่ใจมันก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร โอเคนะครับ ข้อบนมีปัญหาอะไรไหม ไม่ได้ ไม่มีเนาะ เออ ได้อยู่ อืม โอเคครับ